หวัดดีทุกคน เราเพิ่งเกิดเมื่อตะเกีย <laughs> พาแก่และตายมาด้วยนะ อ้อ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายก็มาด้วย ก็เหมือนทุกๆคนนั่นแหละ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ขอนอบน้อมแด่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว กราบนมัสการพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล พระผู้มีอุปการะมาก สวัสดีทุกๆคน พุทธวจนตูนครั้งนี้ จะมาวาดรูปอะไร เกี่ยวกับพระสูตรอะไร อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นจากความคิดที่ว่าเมื่อได้การเกิดก็ต้องได้ความแก่และความตายมาด้วย ในตอนแรกที่คิดไว้คิดว่าจะวาดเป็นรูปพยาบาลอุ้มเด็ก ที่เพิ่งคลอดนะมาให้แม่ได้เห็นเป็นครั้งแรก บังเอิญแม่เป็นปุถุชนผู้ได้สดับแล้วก็เลยมองเห็นตามความเป็นจริงว่า เฮ้ยเด็กกอดคอ คนแก่กับ โครงกระดูกมาด้วย ก็คือความตายนั่นเอง แล้วตกใจยิ่งกว่านั้นคือเด็ก ก็กล่าวทักทายแม่ว่า หนูเกิดมาแล้วนะ พาแก่กับตายมาด้วยละ แต่มาคิดดู เปลี่ยนดีกว่า ให้เด็กเป็นเหมือนตัวแทนของพวกเราทุกคนเลยดีกว่า โดยให้เด็กคุยทักทายกับคนดูหรือคนอ่านเลยจะดีกว่า เป็นเหมือนการเตือนให้รู้ว่าการเกิดเป็นทุกข์นะ ในทางธรรมเนี่ยการเกิดไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเลย เพราะเมื่อมีการเกิดแล้วแก่และตายก็ย่อมมี สิ่งใดเกิดแล้วจะไม่ตายไม่มี พระพุทธเจ้าตรัส ฉะนั้นอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต ศึกษาธรรมะ รอบรู้อริยสัจสี่ พูดถึงอริยสัจสี่ ตอนกำลังหาพระสูตรเพื่อใช้ประกอบภาพวาดเนี่ย ก็ได้ไปเจอความหมายของอริยสัจสี่ที่มีรายละเอียดด้วยนะ หลายคนรวมทั้งผมเองด้วยเนี่ยก็เคยคิดอยู่ว่า รู้อริยสัจสี่กันหรือยัง ก็รู้แล้วนี่ก็อริยสัจสี่ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไง แล้วไงต่อล่ะ แต่ทีเนี้ยพระสูตรเนี้ยจะมีรายละเอียด บอกด้วยนะว่าอริยสัจสี่เนี่ย มีอะไรบ้าง จะขอถือโอกาสนี้อ่านให้ฟังนะครับ อริยสัจปฏิจจสมุปบาท ภิกษุทั้งหลาย ทุกขอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ แม้โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายก็เป็นทุกข์ การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยย่อ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า ทุกขอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขสมุทัยอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นอย่างไรเล่า มรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการนี้นั่นเอง กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเราแสดงแล้วว่า เหล่านี้คืออริยสัจทั้งหลายสี่ประการ ดังนี้ เป็นธรรมอันสมณพราหมณ์ผู้รู้ทั้งหลายข่มขี่ไม่ได้ ทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ติเตียนไม่ได้ คัดง้างไม่ได้ ดังนี้ อันใด อันเรากล่าวแล้ว ข้อนั้นเรากล่าว หมายถึงข้อความนี้ ดังนี้แล นั่นแหละครับ ได้การเกิด ก็ต้องได้ชราและมรณะมาด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนี้ และสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นรูปอะไรพระสูตรอะไร รบกวนติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ